เที่ยวจอร์เจียแบบนั่งรถสาธารณะ ทริปนี้เรา backpack ไปกับเจ้สองคน อี พี หนึ่งเนี่ย เราสองคนเจอทั้งฝน แถมยังหลงทางอีกต่างหาก แต่ถึงไม่ได้ไปตามแผน เราก็ยังชอบนะ ไป ไปเที่ยวกัน
เขาบอกว่าอะไรนะใน Google
ลมอ่อน
ลมอ่อน แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แปดกิโลเมตรต่อชั่วโม ง
ทริปนี้เรากับเจ้เดินทางไปกับสายการบิน Turkish Airlines โดยเราจะแวะเปลี่ยนเครื่องที่อิสตันบูลตุรกีนะคะ บริการดีที่นั่งก็โอเคเลยค่ะ
เออ มีอะไรอะ อะไร ถุง ถุงแบบใหม่ด้วยนะ นี่อะไร แปรงสีฟัน ยาสีฟัน หูฟัง โอ้ย ไม่ใช่ที่อุดหู ถุงเท้า
ลิปมัน
ลิปมันด้วย
ที่ปิดตา
ที่ปิดตา นี่อะไรอีกอะ รองเท้าเหรอ รองเท้า โอ้ย รองเท้าก็มี ชอบอันนี้มากเลย ถุงก็น่ารัก เจหลับแล้วนะคะ เจหลับ
ตื่นมาเราก็กินต่อเลยค่ะ ลำนี้ก็จะเสิร์ฟอาหารอยู่สองมื้อนะคะ นี่คือหน้าตาอาหารของเราที่ทานนะคะ
กินเสร็จแล้วอาหารอร่อยไหม อร่อยมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ gate ในสนามบินอิสตันบูลนะคะ เพื่อ transfer แล้วก็จะไป Tbilisi สนามบินนี้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูโคตรใหญ่อะ นี่ เจ้นะคะเดินไป เรามีเวลาเดินอยู่ transfer อยู่ชั่วโมงครึ่งนะคะ ผ่านมาประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วเหลือประมาณ สี่สิบ กว่านาทีนะคะ เพราะว่ามันต้องผ่านด่าน แต่ว่ากระเป๋าที่โหลดอ่ะ มันก็ไปกับเครื่องเลย อันนี้กำลังรีบอยู่ เพราะว่าสนามบินมันใหญ่มากนะ ใหญ่มาก เดี๋ยวขากลับเรามาเราจะมีเวลา transfer อยู่ห้าชั่วโมงกว่าๆ เราก็จะได้เดินดูเล็กน้อยนะคะ รีบไปก่อนนะ อืมโคตรใหญ่อะ
Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyar. İyi uçuşlar dileriz. Good morning, ladies and gentlemen, dear children.
ฮัลโหลทุกคนเรามาถึงจอร์เจียแล้วนะคะ นี่คือสนามบินข้างใน ตะกี้เราไปซื้ออ่าซิมโทรศัพท์ให้เจ้นะคะ ของเราใช้ซิมดูไฟของเจ้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ นี่มิติยี่ห้อนี้นะ ตกที่ หกสิบ ลาลีนะคะ แล้วก็ได้ Unlimited อินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วตอนนี้กำลังจะมาซื้อการ์ดสำหรับขึ้นรถบัสนะคะ กับ metro มันใช้การ์ดอันเดียวกัน ก็คือซื้อที่นี่เลยนะคะ เป็น Bank of Georgia ตกลงตะกี้ไปถามมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าซื้อบัตรมันจะมีเสียค่าบัตรสี่ลาลีนะ แล้วก็ต้องไปเติมเงินต่างหากในตู้เอง เขาบอกว่าถ้าเรามี Mastercard หรือ Visa เนี่ย แล้วก็เอาไปแตะขึ้นรถบัสได้เลยก็หนึ่งลาลี สรุปแล้วก็แตะ Visa หรือ Mastercard นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปโรงแรมกันนะคะ ซึ่งก็จะต้องขึ้นรถบัสหน้าสนามบิน
เดินตรงไปเลี้ยวขวานะคะ ตอนนี้กำลังหารถเมล์สามสามเจ็ดนะคะ แล้วเราก็จะไปอยู่กลางเมือง พอไปกลางเมืองแล้วเราก็จะไปเดินไปโรงแรมกันนะคะ นี่นะคะสามสามเจ็ดที่เราจะขึ้น มันก็จะเป็นภาษารัสเซียอยู่ข้างบนมองไม่เห็นเนาะ ฮัลโหล กดก็ไม่เป็นนะคะหูเราขึ้นปุ๊บรถออกเลยอะเจ๊
ในรถสะอาดมาก นี่เจ นางไปนั่งทางโน้น พอมีคนขึ้นเยอะๆ ก็กลับมานั่งกับเราใหม่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะ เขาบอกว่าต้องนั่งประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ไปถึงในเมืองเก่าแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปต่อ ตอนนี้กำลังเดินไปโรงแรมนะฮะ เดินตาม จี พี เอส ให้เจ้เป็นผู้ถือ จี พี เอส นะคะ บ้านเมืองเขาก็สวยนะ แถวนี้มันเป็นโอทาวตึกมันสวย เด็กน่ารัก
ไปดูต้องใช่
พี่ทางเหรอ
ใช่ไหม
อืม
เออต้องเลี้ยวไปทางนี้เหรอ
เราก็เดินไป
เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางเราก็เจอเจ้าถิ่นหลายตัวเลยล่ะ
อะไรเหมียว เราเจอต้นองุ่นนะฮะ อะไร อ๋อ นี่มันนาทางนี้ แล้วก็ตรงนี้เหรอ โอ้ย นี่ไง องุ่นเต็มเลย บ้านนี้ทำไว้เปล่าวะ เริ่มเหนื่อย ไม่ เรากำลังจะไปที่พักเราก็คือ White House นะคะ แล้ว White House เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆ Trinity Church ซึ่งโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์ชื่อดัง แต่ว่าก็จะอยู่ทางผ่านก็จะเป็นเนินๆ โอ้ย แล้วกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังโคตรหนักเลย นี่ต้นอะไรอีกอะไหนดูนะ คือต้นอะไรเจ๊ ใหญ่มากเลย ตะกี้ จี พี เอส จะพาอ้อมนะฮะ เราตัดใจไม่อ้อม เพราะว่ามันไม่ไหว อันนี้ตอนนี้คือข้างในใส่ฟีด โคตรร้อนเลย เดินไปโคตรร้อนเลยอะ เราเห็น church แล้ว อยู่ข้างหน้าใช่ไหม เจ๊ church อยู่นี่ นี่ นี่คือทางเนินนะคะ ชาวบ้านเขาเดินตัวปิว เขาโบกมือให้ด้วย อ้าว ทำไมไม่พบเส้นทางที่เราต้องการ พอถึง church แล้วก็เราก็จะใกล้ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตรง church นี่ก็มีซูเปอร์สปาอีกแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้มันจะจะเป็นร้าน chain นะ เพราะเห็นหลายที่แล้วอะตั้งแต่มาทางโรงแรมใกล้ใกล้โบสถ์มาก กลางคืนน่าจะสวย มีผลไม้ด้วย ไม่มีป้ายราคาด้วยฮะ ดูเข้าไป ไปเลย
และนี่ก็คือโรงแรมที่เราพักคืนนี้นะคะ
เราถึงโรงแรมแต่เราไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหน นี่ไงฟอนต์ แต่ทำไมมัน ดูเงียบเหงาไงวะ
เช็คอินบ่ายสองแต่บ่ายสองไม่มา
บ่ายสองถึงจะมีคนมาทำงาน ขอบคุณฮะ นั่งรอฮะ อ๋อมีคนมา Two o'clock
Чего номер второй?
Check in
А, вы с двух, да, еще рано. Хорошо, они сейчас будут.
เราเจอ คนที่โรงแรมแล้วแต่เขาพูดภาษาจอร์เจียเราฟังไม่ออกอ่ะ
Тато и Вахтанг будут, подождите там.
Wait here
Да, вы, да, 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 окей, окей.
โอเค แม่บ้านเหรอแต่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สรุปก็คือรอนั่นแหละ
รอจนบ่ายสองดีที่พนักงานต้อนรับที่มาตอนบ่ายสองพูดภาษาอังกฤษได้นะ
รออยู่ประมาณเกือบชั่วโมง มาดูหน่อยห้องน้ำนะคะที่นี่เป็นไงห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านเล็กๆเช่นกัน มีสบู่ให้ สบู่แชมพูไม่รู้อะคิดว่าใช้ด้วยกันนะนี่คือระเบียงเห็นนะ
หนาว
หนาวมาก
ตามโปรแกรมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูในเมืองก่อนโอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกด้วยกัน ไปค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปแถวๆที่พักนะคะฝนดันตก
โบสถ์กันไปดูโบสถ์กัน
เออไปไหนไม่ได้เลยนะคะเพราะฝนตก คงได้แค่ไปเดินแถวๆนี้จากที่จะไปเดินในเมืองเดี๋ยวเราจะไปเก็บวันสุดท้ายเอาเดินแถวๆนี้แล้วหาอะไรกินแล้วก็ อาจจะ <laughs> บายจิบเบียร์ เราก็ไม่ค่อยกินแต่เรารู้สึกว่าที่นี่มันน่าจะอร่อยเพราะมันเป็นต้นกำเนิดไวน์นะจอร์เจียเป็นแหล่งกำเนิดไวน์ อุ้ยบ้านหลังนี้สวยอ่ะ นี่ก็เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่ขับรถเร็วมากนะคะงั้นฟิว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 เลยใครมาก็ต้องระวังคนที่อยู่โรงแรมเขาก็บอกว่าถ้าเราเดินโบกอ่ะมันจะแพงมากแท็กซี่แอปพลิเคชันที่ใช้ก็คือโบนะคะ เอ้ยลมแรงลมแรง โหนี่ กำแพงยาวมากเลยอ่ะ เจ๊เราเดินเข้าโบสถ์หน่อยไหม หูใหญ่มากแล้วนี่รถทัวร์มาลงนะฮะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาที่โบสถ์ Trinity Church นะคะ ก็เป็นโบสถ์ของคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะคะ ที่ลือลั่น <laughs> ใครมาก็ต้องมานะคะ เจ้เขาบอกชอบดูต้นไม้ <laughs> เขาไปดูนกดูไม้อยู่ นี่คือต้นมะกอกสูงใหญ่มากเลยเพิ่งเคยเห็น โอ้หนาวไหมเจ้ กี่องศานะที่เจ๊บอก ฮะสิบสาม
รู้สึกเหมือนสิบเอ็ด feel like สิบเอ็ด
หูมะกอกเยอะมากใหญ่มากนะฮะ
นี่โรสแมรี่ อากาศโคตรเย็นเลยถุงมือก็ไม่ได้ใส่ ดูคนนี้เป็นไอ้โม่งแล้วนะคะ เราจะเดินขึ้นไปดูโบสถ์ข้างในกัน เป็นยังไง ยืนทำอะไรตรงนั้น หลบลม ลมแรงมากมือแข็งหมดเลย ไม่ไหวแล้ว เอา
นี่ยังแค่สิบไปสิบสององศานะ
ตู้บอก มีอาม่านั่งอยู่ข้างหน้า เข้าไปได้ไหม เข้าไปดูหน่อยนะ เขาไม่ให้ถ่ายข้างใน
งั้นพาเข้าไปดูนะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างใน ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ แล้วเจ้สงสัย เจ้ไปเปิดดูว่าแบบนี้เขาเรียกลมอะไร เขาบอกว่าอะไรนะใน Google
ลมอ่อน
ลมอ่อน แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แปดกิโลเมตรต่อชั่วโม ง
คือถ้าลมอ่อนแล้วยังหนาวจนแข็งขนาดนี้ ฉันขึ้นไปบนเขาฉันจะรอดไหมเนี่ย
ถ้าลมสิบ ไหม
ลมมากกว่านี้จะทำไงวะเจ้ วันพรุ่งนี้วันรืนนี้เราขึ้นเขาอ่ะ โอ้ย
ไม่รู้ ใส่เสื้อนมนวม
หนาว ตะกี้มีกรุ๊ปทัวร์คนไทยเต็มเลย แล้วก็มีคนญี่ปุ่น แล้วก็เจอคนซาอุด้วยถ่ายให้เราด้วย เขาบอกว่าเขามา มาคนเดียว เขาก็ถามว่ารู้จักประเทศซาอุไหม เราบอกว่าเออ เคยได้ยินรู้จักรู้จัก เราเลยบอกเราเป็น Thailand Thailand เราจะไปไหนไปหาอะไรกินแล้วก็ ไปซูเปอร์ซื้อน้ำ เพราะว่าโรงแรมไม่มีน้ำให้ ตอนนี้หูก็จะแข็งแล้ว ส่วนนิ้วเท้าเนี่ย
นี่เพิ่งหมด
นิ้วชี้กับนิ้วปากกลางคือมันแข็งมาก ตอนนี้รอโบสถ์เปิดไฟอ่ะ กลางคืนอาจจะถ่ายจากที่พักหรือเดินผ่านมาดู แต่หกโมงฟ้าก็ยังสว่างอยู่นะฮะ โอ้ นี่คือด้านนอกนะคะ นี่ ติ้ง นี่ริว่าโฮเทล ที่แรกเราเกือบจองที่นี่ละ แต่เขาบอกอยู่ใกล้มากก็คือหน้าโบสถ์จริงจัง ร้านอะไรไม่รู้นะเจ๊ตรงข้ามเนี่ย นี่ร้านอะไร
ไวไทม์
อ๋อวายเหรอ เออเดี๋ยวเดินเล่นไปทางนู้น ไปเดินดูกันว่ามันมีอะไร เขาทะเลาะกันเหรอวะ เสียงโคตรดังเลยอะ ถ้าทะเลาะเราจะไม่เดินผ่าน
เดี๋ยวกี้เดี๋ยวดูแผนที่ดิเราว่าเราจะเดินไปไหนมั่งอะ โอ้หันหายบิจเจอรี่เนาะ ฮะ
ถ่ายอะไรนะ ถ่ายอะไรนะ ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ไม่เต็มด้วย ถ่ายอะไรนะปินจลิน <laughs> ภาษาเหนือใช่ป่ะปินจลินอ่ะ
เป็นจะได้เหรอ
ปินจลินแปลว่ากลับด้านนะคะ วันนี้ภาษาเหนือวันละคำ
หลังจากนั้นเราสองคนก็ตัดสินใจลองเดินไปดูสะพานสันติภาพหรือ Bridge of Peace กันนะคะ
ฟ้าฝั่งนี้สวยมาก เราหา Bridge of Peace ไม่เจอนะคะ ที่เราเดินมาจากทางลอดใต้ข้ามทางแยก เราอ่ะเดินหาสะพานมิตรภาพจนถึงตอนนี้ยังหาไม่เจอจนมันมืดแล้วอ่ะ แล้วเมื่อกี้ก็มี
อ๋อนั่นไง
คน แท็กซี่ใจดีเออนั่นไงเจอละแท็กซี่ใจดีบอกต้องลอดใต้ทางแยก
นั่นไง
มันจะมีทางเดินตัดสินใจถูกแล้วนะที่วันสุดท้ายไปอยู่ city
เห็น พวกเขาหาว่าไม่เห็นจะใกล้เลยเดินผาล่างแล้ว
เออ เดี๋ยวเราไม่ไปเละสะพาน
หาข้าวกิน
เราจะไปหาข้าวกินแล้วเราก็จะกลับ เพราะว่ายังไงวันสุดท้ายเราก็นอนใกล้ๆกับไอ้สะพานนั่นอยู่แล้ว วันนี้เราเดินเกินหมื่นเก้าแล้วนะ
โอ้ยเหมือนเก้าอ่ะ
อันนี้คือแบบรถเยอะมากอะอยากถ่ายให้ดูอะนี่นะในเมืองทบิลิซีนะ รถติด ยาวเหยียดเลย เราจะเดินลงข้างใต้ มีสัญลักษณ์เนี่ยนะ เดินลงใต้ได้ ทางมันน่ากลัวนะ แล้วก็มีรูปๆเนี่ยไงไม่รู้สึกน่ากลัวเหรอฮะเพราะว่ามันเหมือนในหนัง
มันมีไฟ
เอ๊ะมันมีไฟ แล้วก็มีคนเดินผ่านมาเรื่อยๆ เรามากินร้านนี้กันนะฮะ นาชา
คือจริงๆเราเดินเข้าไปแล้ว แล้วเราก็เดินออกมาถ่ายรูปอีกรอบนะคะ เราสั่งอันนี้ไปนะคะ โอจาคุริที่เขาแนะนำกับอีกตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจอ่านยังไง ชเมลลิหรือเปล่า แล้วก็มีโฮมไวน์ ไวน์แดงคือคินมชาวลิกับไวน์ขาวนี่อ่านไม่เป็นเลย นี่แดง นี่ขาวนะคะ
ต้องลองนะฮะ คุณพี่ลองจ้า <laughs> ตลก นี่ร้านสวยนะ ร้านสวย
ร้านนี้บรรยากาศดีนะคะ แต่เปิดเพลงดังไปหน่อย แล้วร้านน่ะก็มีแค่เราสองคน ไม่รู้เพราะเรามาดึกเกินไปหรือเปล่านะคะ เด็กเสิร์ฟก็น่ารักนะ
นี่เจ๊บอกอันนี้อร่อย
จานนี้ก็คือชเมอุริไก่ย่าง ราดครีมซอส อร่อยนะ เราชอบ
มีคน enjoy eating จริงๆด้วย
นี่คือขนมปังจอร์เจียนะคะ เราว่ามันเหนียวเหนียวนะเพื่อนๆ
โหขนมปังเหนียวมาก อร่อยเหรอเจ๊
ต้องใช้กำลังภายในนิดนึง เวลาเคี้ยวก็จะหนึบหนึบเหนียวเหนียว จะบอกว่ามันเป็นอบแบบน้ำก็เลยเหนียวหน่อยนะคะ จานสุดท้ายนี่ก็คือโอจาคูริ หมูผัดกับมันฝรั่ง มีพริกหวานด้วย โรยด้วยเกลือ จานนี้ก็ชอบ อร่อยมาก อาหารจอร์เจียนเขาจะติดเค็มนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มาจอร์เจียทั้งทีเราสองคนก็อยากจะลองชิมไวน์เขาดูนะคะ ก็ที่นี่มันดังเรื่องไวน์นี่นา ไวน์ที่เราสั่งเป็น semi sweet wine ก็จะดื่มง่ายนิดหนึ่งนะคะ ไอ้ด้วยความเสียดายเนี่ยก็พยายามดื่มมันให้หมดนะคะ
อิ่มจัง เดี๋ยวเราจะไปเดิน
กินข้าวเสร็จเรากับเจ้ก็เดินดูโบสถ์ทรินิตี้ที่อยู่ข้างๆร้านอาหารค่ะ ตอนกลางคืนเปิดไฟแล้วสวยมาก สวยมากจริงๆเลยค่ะ
น้ำแร่ขวดละเกือบเหรียญนะฮะ อันนี้เบียร์ถูก ราคาถูกกว่าน้ำอีกนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าลดราคาไม่ลดก็สามเหรียญ สี่เหรียญ อะไรอ่ะ ทำไมแตงกวาใหญ่อย่างเงี้ย เหมือนของจีนเลย จีนมันเล็กๆจีนเล็กๆเป็นหนามๆ
จีนเล็กกว่านี้จะเป็นหนามหนาม
อันนี้สามเหรียญ ไข่ไก่เล็กฮอนเนาะ
เออไข่เปลือกสีขาว
สีขาว เออว่ะ เท่าไหร่อ่ะ หกเหรียญกว่า สี่เหรียญกว่า olive oil เยอะเพราะว่าเขาปลูกเนาะ มีน้ำมันทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด
ไม่มีน้ำมันขลำข้าวครับ
ไม่มีน้ำมันรำข้าวอะ
นี่ก็เป็นวิวดาดฟ้าตอนกลางคืนของที่พักเรานะคะ เรามาถ่ายก่อน เพราะพรุ่งนี้เราจะย้ายไปอีกเมืองหนึ่ง นั่นก็คือเมืองซินากินะคะ หรือเมืองแห่งความรัก แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปนะคะ ไปผจญภัยกับเราและเจ้พร้อมๆกันนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ เจ๊เจียน บ๊ายบาย